สวัสดีครับ คลิปนี้มาดู GS EX 150นะครับ เป็นแบต turn มาจากรถลูกค้านะครับ มาดูค่า CCA กันก่อนนะครับ CCA มีอยู่ 295 แอมป์นะครับ แรงดัน 12.15 โวลต์ ค่าความต้านทาน 10.04 มิลลิโอห์ม แรงดัน 12.15 นะครับ ความเข้มกรด ต้องจืดนะครับ ความถ่วงจำเพาะต้องต่ำนะฮะ ความถ่วงจำเพาะนะครับต่ำทั้ง 6 ช่องเลยนะครับ แล้วก็ระดับน้ำ ภายในแบตนะครับ ผมเช็คดูแล้วนะครับ ระดับน้ำอยู่ประมาณขีด lower นะครับ ทุกช่องเลยนะฮะ บางช่องก็ต่ำกว่าขีด lower อีกนะครับ แบตอายุประมาณ 3 ปีนะครับ ถ้าดูจากโค้ดชาร์จแบตเนี่ย ประมาณปี วันที่ 13 เดือน 6 ปี 2021 นะครับ ตรงนี้จะเป็นโค้ดชาร์จจากโรงงานนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะเติมน้ำลงไปเลยนะครับ ช่องละ 50 cc นะครับ แล้วก็ชาร์จด้วยเครื่องเพชรในโปรแกรมที่ 4 นะครับ เดี๋ยวผมจะเติมน้ำก่อนนะครับแล้วไปดูการตั้งค่าเครื่องเพชรนะครับ ตอนนี้ผมเติมน้ำลงไปแล้วนะครับ กรดก็ จะจืดสนิทเลยนะครับ แบตลูกนี้มี 2 อาการนะครับ ก็คือ น้ำ ระดับน้ำต่ำด้วยนะครับ แล้วก็กรดจืดด้วยนะฮะ เรามาดูเครื่องเพชรกันนะครับว่า ตั้งค่าการใช้งานเครื่องยังไงนะครับ ตอนนี้ผมคีบปากคีบไปแล้วนะครับ เครื่องจับแรงดันได้ 12 โวลต์นะฮะ ตอนนี้สวิตช์ตั้งอยู่โปรแกรมที่3นะครับผมจะตั้งเป็นโปรแกรมที่4นะครับ กระแสที่ใช้นะครับผมจะใช้ 8 แอมป์นะครับ เวลา 4 ชั่วโมงนะครับ4 ชั่วโมงก่อนนะครับ แล้วก็เปิดสวิตช์เลยนะฮะ ตอนนี้ เวลา 1 ทุ่ม 40 นาทีนะครับ เดี๋ยวครบ10 ชั่วโมงแล้วนะครับ ก็มาดูความคืบหน้าของแบตนะครับว่า ค่า CCA จะเพิ่มขึ้นมาที่เท่าไหร่นะครับแล้วก็มาดูค่าความเข้มกรดด้วยนะครับ มาดูกันต่อนะครับตอนนี้ เครื่องชาร์จทำงานครบ4 ชั่วโมงแล้วนะครับ เรามาดูค่า CCA นะครับแล้วก็ค่าความเข้มน้ำกรดกันนะครับ ค่า CCA เพิ่มขึ้นมาเป็น 405 แอมป์นะครับ ค่าความต้านทานลดลงเหลือ 7.42 มิลลิโอห์ม ความเข้มน้ำกรดนะครับ ก็จะเข้มขึ้นนิดนึงนะฮะ จากแดงจมเนี่ยนะครับก็มาอยู่ประมาณแถบสีขาวแล้วนะครับ ตอนนี้ระดับน้ำยังไม่ถึง ขีด upper นะครับน้ำยังต่ำอยู่นะฮะ บางช่องก็ใกล้จะเข้มอยู่ที่ 1.200 แล้วนะครับ ผมจะทำการชาร์จต่อนะครับ แต่ผมจะเติมน้ำลงไปให้ได้ระดับเลยนะครับเพราะว่า แบตมีปฏิกิริยาเต็มที่แล้วนะครับระดับน้ำก็ ขึ้นมานิ่งแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะเติมน้ำให้ได้ระดับแล้วก็ชาร์จต่อนะครับ ผมเติมน้ำลงไปในแบตจนได้ระดับแล้วนะครับ จะใช้โปรแกรมที่4เหมือนเดิมนะครับเวลาจะตั้งไว้ที่6ชั่วโมงนะครับ กระแสนะครับ จะตั้งไว้ที่5แอมป์ ก็ต้องเช็คอุณหภูมิแบตนะครับแบตก็ อุณหภูมิไม่สูงมากนะครับ อุณหภูมิประมาณ34องศานะครับ ก็จะใช้กระแสแค่ 5 แอมป์นะครับชาร์จไว้ 6 ชั่วโมงในโปรแกรมที่ 4 นะครับ แล้วมาดูอีกครั้งหนึ่งตอนพรุ่งนี้เช้านะครับตอนนี้เวลา 5:49 น.พรุ่งนี้เช้าจะมาดูค่า CCA ว่าจะขยับขึ้นไป ที่เท่าไหร่นะครับ มาดูกันต่อนะครับตอนนี้เวลา 7:50 น.นะครับ จากที่ชาร์จไว้เมื่อคืน 6 ชั่วโมงนะครับตอนนี้เครื่องหยุดชาร์จแล้วนะครับ มาดูความเข้มน้ำกรดกันก่อนนะครับ ตอนนี้ระยะเวลาการชาร์จก็ประมาณ 10 ชั่วโมงแล้วนะฮะ ความเข้มกรดอยู่ที่ประมาณ 1.200 แล้วเรามาดูค่า CCA กันนะครับว่า ได้ CC มาเท่าไหร่นะครับหลังจากที่ชาร์จเอาไว้ 6 ชั่วโมงนะครับ ตั้งแต่เริ่มทำมาก็ใช้เวลามาทำมาประมาณ 10 ชั่วโมงแล้วนะครับ CC ได้ 430 นะครับแรงดัน 13.17 โวลต์ นะฮะ เดี๋ยวก็จะทำการชาร์จต่ออีก 6 ชั่วโมงนะครับโดยใช้กระแสแค่ 5 แอมป์เหมือนเดิมนะครับแล้วค่อยกลับมาดูกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากที่ชาร์จไว้เมื่อเช้านะครับ 6 ชั่วโมง นะครับตอนนี้เวลา 1:10 น.นะครับ ก็เครื่องหยุดทำงานไปแล้วนะฮะ เรามาดูค่า CC กันนะครับว่าได้ค่า CC มาเท่าไหร่นะครับ CCA ได้ 455 นะครับ แรงดัน 12.91 โวลต์ แล้วเรามาดู ค่าความเข้มน้ำกรดกันนะครับว่า แต่ละช่องนะฮะ กรดเข้มได้ที่เท่าไหร่แล้วนะครับ กรดเข้ม 1.250 ทุกช่องนะครับ มาดึงโหลดดูนะครับว่า แบตมีปัญหาหรือเปล่านะครับ หลังจากที่ชาร์จจนกรดเข้ม CCA ได้ ถึงขนาดที่ว่าเราจะใช้งานได้แล้วนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูค่า CCA กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ CCA จะต้องไม่ตักน้อยกว่าเดิมนะฮะ ถ้า CCA เท่าเดิมหรือเพิ่มขึ้นนะครับ ก็แสดงว่าแบตลูกนี้ใช้งานได้นะครับ CCA เพิ่มขึ้นนะครับเป็น 505 แอมป์นะครับ สำหรับแบตลูกนี้นะครับผมจะทำต่อนะครับผมจะปรับกรดนะครับ ทั้ง 6 ช่องนะครับ ปรับให้ค่าความถ่วงจำเพาะลดลงนะครับ จะปรับช่องละ 50 cc นะครับแล้วก็ ชาร์จต่ออีก 6 ชั่วโมงนะครับ โดยใช้กระแสแค่ 3 แอมป์นะครับ เมื่อเช้านะครับที่ผมชาร์จไว้ผมตั้งกระแสไว้ 5 แอมป์นะครับ ก็ปรากฏว่า แรงดัน ค่อนข้างจะขึ้นไปสูงนะครับผมก็เลยลดกระแสลงเหลือ 3 แอมป์แล้วก็ชาร์จเอาไว้ 6 ชั่วโมงนะครับ หลังจากนี้ผมก็จะ ปรับความเข้มน้ำกรดให้ลดลงแล้วก็ชาร์จต่อนะครับ อาจจะชาร์จต่ออีกสัก 4 ชั่วโมงดูก่อนนะครับถ้ากรดเข้มแล้วก็ นำไปขายหรือไปใช้งานได้เลยนะครับ ตอนนี้ผมปรับกรดแล้วนะครับ ความเข้มก็จะอยู่ประมาณ 1.200 นะครับ ช่องละ 50 cc นะฮะ ก็จะชาร์จด้วยโปรแกรมที่ 4 นะครับโดยการตั้งกระแสไว้ที่ 3 แอมป์ นะครับ จะตั้งไว้ 4 ชั่วโมงก่อนนะฮะ กระแสไว้ที่3แอมป์นะครับโปรแกรมที่4นะครับ4ชั่วโมงนะครับ แล้วก็เปิดเครื่องให้เครื่องทำงานนะครับ เดี๋ยวจะรอจนครบ4ชั่วโมงนะครับแล้วค่อยกลับมาดูค่าของแบตกันนะครับ แบตลูกนี้อาจจะปรับกรดแค่รอบเดียวนะครับ หรือถ้าเกิด กรดเข้มก่อนนะครับผมก็จะหยุดชาร์จ นะครับทันทีที่กรดเข้มนะครับแล้วมาดูค่า CCA กันนะครับว่าจะได้เท่าไหร่นะครับ นะครับตอนนี้ ครบ4ชั่วโมงแล้วนะครับ หลังจากการปรับกรด ครั้งที่1นะครับ ก็คงจะปรับกรดแค่ครั้งเดียวนะครับ เดี๋ยวมาดูค่าความเข้มน้ำกรดกันก่อนนะครับว่า กรดจะเข้มไปที่เท่าไหร่นะฮะ กรดใกล้จะเข้มแล้วนะครับ บางช่องก็เข้มอยู่ที่ 1.250 นะครับ ก็คงปรับแค่รอบเดียวนะครับ แล้วเรามาดูค่า CCA กันนะครับว่า CCA เพิ่มขึ้นมา หรือเปล่านะครับCCA ได้ 465 แอมป์นะครับ ตอนนี้แรงดันยังสูงอยู่นะครับ 13.31 โวลต์ ก็ ที่เหลือก็แค่ชาร์จต่ออีกสักคืนหนึ่งนะครับก็ตอนนี้เวลา 5:20 น.นะครับ ผมก็จะชาร์จต่ออีก 6 ชั่วโมงนะครับ พรุ่งนี้เช้าก็ นำไป ตั้งขายเป็นแบตมือสองนะครับ ก็คงจะไม่ปรับ กรดเพิ่มแล้วนะครับก็คงทำแค่นี้นะครับเพราะเนื่องด้วยสภาพแบต อายุประมาณ เป็นอายุประมาณ2ปีกว่านะครับผม เนื่องจากเจ้าของเดิม ใช้งานไม่ได้ดูแลรักษานะครับ คือปล่อยให้น้ำแห้งนะฮะ โดยเฉพาะ ฝั่งขั้วบวกนี่นะครับมีอาการบวม นะครับ แต่ดูแผ่นแล้วนะฮะ ยังไม่มีแผ่นแตกหรือแผ่นชำรุดนะครับ เพียงแค่แบตออกอาการบวมนะครับ ที่สาเหตุที่ทำให้ต้องเปลี่ยนเพราะว่า ระดับน้ำแห้งนะครับทำให้ค่า CCA เนี่ยไม่พอที่จะใช้งานนะครับ ก็คลิปนี้ก็คงทำเพียงแค่นี้นะครับ ก็เป็นแบต turn จากรถลูกค้าอีกลูกหนึ่งนะครับ ที่นำมา ทำเป็นแบตมือสองขายได้นะครับ ก็คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับก็ขอขอบคุณที่รับชมและติดตามนะครับ สวัสดีครับ